สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เบียร์พามาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกแล้วนะคะ ก็ด้วยความโควิด -19 นะคะ ก็ต้องใส่มาสก์กันก่อนเห็นปะ นี่นะคะ ก็วันนี้คนเยอะนะคะ อาจจะพูดอะไรไปอาจจะถอดถอดเปิดเปิดๆบ้างนะคะ กดไลค์กด subscribe ให้เบียร์ก่อน แล้วมาดูกันว่าเบียร์พามาที่ไหนนะคะ วันนี้ก็มีความร้อนมากเลยนะคะ กด subscribe ไลค์แล้วก็แชร์ก่อนนะ เดี๋ยวพาไปดูด้านในกันค่ะ มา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  นะคะเดินผ่านตัวตลาดเข้ามานะคะ ด้วยความที่ช่วงเนี้ยโควิด -19 นะคะ ตรงอาคารที่เขาอะสร้าง เซียนแปะนะคะเซียนแปะโรงสีเนี่ยก็ปิดเราก็เลยมาไหว้ที่นี่นะคะ ซึ่งเป็นอาจารย์ของท่านก่อนนะคะ อย่างแรกเพื่อนๆเนี่ยเข้ามาปุ๊บนี่ก็จะเจอเลยนะคะว่าถ้าเดินมาด้านหน้าจริงๆเขาก็มีของขายนะ แต่ว่าเราก็มาสักการะตรงนี้ได้ 99 บาทแล้วก็ 49 บาทนะคะ เบียร์ก็เลือกไปแล้วนะคะ 99 บาทนะคะ เดี๋ยวพาเดินดูนะคะ ด้านในเนี่ยก็คือตรงนี้เป็นจุดที่เขาเรียกว่าอาจารย์ของเซียนแปะท่านเนี่ยมีวิชาเราคนเราก็ต้องมีครูบาอาจารย์นะคะ ก็คือตรงนี้ซึ่งยังเปิดให้บริการอยู่นะคะ ทุกคนก็มาไหว้ได้นะคะ ก็จะมีเป็นจุดๆเลยนะคะ ว่าจุดแต่ละจุดเนี่ยมีอะไรเนี่ยเพื่อนๆเห็นปะ นี่แบบเราก็เจ้าหน้าที่น่ารัก friendly มากคอยบอกตลอดเลย เราไม่ดุเลยที่นี่น่ารักมากนะคะ มีทั้งหมดนะคะ 9 จุดตรงนี้เดี๋ยวเบียร์ฉายให้ดูทีเราก็คือว่าเราก็จะหยิบธูปนะคะ ทั้งหมด 9 ดอกเดี๋ยวฉันให้ดูนะ เพื่อนๆเห็นเปล่าก็คือว่าเนี่ยเขาจะบอกเลยนะ 1ไหว้เทวดาฟดิ9ดอก เดินไปเบอร์ 2 เบอร์ 3 เบอร์ 4 เบอร์ 5 เห็นปะก็มีทั้งหมด 5 จุด ส่วนใหญ่ก็คือจะปัก 9 ดอก มี 1 ดอกก็คือเป็นแบบว่าเทพที่เฝ้าประตู เพื่อนๆก็มาหยิบตรงนี้นับเองทั้งหมดน่ะ 29 ดอกนะคะ เดี๋ยวเบียร์พาไปทีละจุด จุดที่ 1เพื่อนๆมาเริ่มไหว้กันที่จุดที่ 1 ค่ะ จุดที่ 1 นี่เขาบอกเลยว่าทุกที่ส่วนใหญ่แล้วที่ 1 ก็จะเป็นฝาดิน 9 1 เห็นปะ แล้วที่นี่คือไม่ได้เดินไกลๆเลย มาจุดที่ 2 พระภูมิเจ้าที่ส่วนใหญ่ก็คือ พอเราไหว้ฟ้าดินก็ต้องเป็นพระภูมิเจ้าที่นะคะ 9 ดอกเห็นไหมปุ๊บแล้วมา 3 เลยนะคะ ไหว้ปุงเก่ากงเลย พ่อปู่นะคะ นี่นะคะ เบียร์ก็เอา ผลไม้นะคะ มาไหว้ท่านแล้วนะคะ แต่ละที่เนี่ยเขาก็มีป้ายบอกไอเดนแบบเต็มที่เลยนะคะ คือเราก็จะไม่หลงเลย เราแค่ตามหมายเลขแล้วก็ขอพรนะคะ ที่นี่คือขอพรเลยไม่บนนะคะ ปึ๊บ นะคะ ก็มานี่เลยค่ะ ประตูเทพที่เฝ้าอยู่นะคะ ก็ของที่เราบูชามาให้ก็นี่ก็เป็นของเบียร์นะคะ เลขนะคะ ไม่รู้ถูกหรือเปล่าของงวดนี้นะคะ นี่และด้านในเนี่ยเขาก็ไม่ได้อนุญาตให้ถ่ายทำนะคะ แต่เบียร์เข้าไปไหว้มาแล้วด้วยนะคะ นี่ ก็นี่เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าจระเข้เยอะมากเลยเห็นไหมแหน่พาเดินทัวร์ดูแล้วนะคะก็จะบอกว่าที่นี่ทำไมจระเข้ถึงได้แบบมีภาพปูนปั้นรูปปั้นอะไรเยอะนะคะ สมัยก่อนแถวเนี้ยเป็นที่ที่ติดแม่น้ำใช่ไหมน้ำดังนั้นก็จะมีจระเข้เยอะไง ก็เนี่ยพ่อปู่เขาก็มีการแบบว่าช่วยเหลือชาวบ้านนะคะกำจัดแล้วก็เขาก็แบบคิดว่าตอนเนี้ยจระเข้ก็คือช่วยมาปกปักรักษาแทนแล้ว ตอนนี้โควิด -19 เนี่ยเราก็มาไหว้กันแบบนี้ก่อนนะคะ วันไหนที่เขาเปิดเนี่ยขอให้ติดตามนะคะ อาจจะมีการโพสต์เลื่อนบ้างหรือเปิดจริงๆบ้างเนี่ยค่ะโอเคเนาะเนี่ยเบสบายใจมากรู้สึกที่นี่มาแล้วได้พลังนะคะ ที่มาที่เนี่ยส่วนใหญ่ก็ควรจะมาขอละงานหรือเงินการค้านะคะ สุดๆเลยนะคะ ขอได้อย่างเดียวนะคะ อยากให้เพื่อนๆคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ ว่าอยากให้เบียร์ไปถ่ายที่ไหนอีกนะคะ ถ่ายแบบไหนอยากรู้อะไรนะคะ แล้วเดี๋ยวเบียร์เลือกในคอมเมนต์ที่ถูกใจนะคะ เบียร์จะส่งยันนะคะ ไปให้เลย ยันนี้นะคะ เป็นยันรุ่นแรกๆนะคะรุ่นเจ้าสัวนะคะ เดี๋ยวส่งไปให้ถึงบ้านเลยจ้า ตอนนี้ปิดนะคะ เพราะว่าด้วยโควิด -19 เนาะแล้วก็ไปไหว้พ่อปู่ก็พอ นี่ก็จะมี ของให้ช้อปปิ้ง ตามทางกล้วย20 บาททุกคน นี่ก็มีของศักดิ์สิทธิ์เยอะแยะเลย นี่นะคะก็ ปิดก่อนนี่ด้านหน้าเป็นอย่างนี้นะทุกคน ก็หวังว่าถ้าเพื่อนๆมาจะได้เข้าไปกันเนาะวันนี้เบียร์ก็มาแล้วเขาก็ปิดกันนะคะ โอเค ทุกคนพอเบียร์เดินมาด้านหน้าก็รู้แล้วว่าเขาปิดใช่ปะแต่ว่าก็คือมาปุ๊บเจอคุณน้องน่ารักคนนึงเขาบอกว่าสามารถอธิษฐานได้ตรงนี้เลยเห็นปะ ขอพรได้เขาแจกคำอธิษฐานตรงนี้เห็นไหมนี่ นะคะเมื่อกี้เบียร์ก็ขอไปแล้ว ก็คือมาไหว้ด้านหน้านี่ค่ะคำอธิษฐาน เขาแจกฟรีนะเพื่อนๆก็ หวังว่ามาขอให้ทุกคนได้เข้าไปนะคะเบียร์ไว้มาใหม่นะคะก็มาลองดูนะคะ เดินฉาบฉวยตลาดกันนะคะเพื่อนๆดีงามมากแต่มาตลาดก็ระวังโควิดกันด้วยนะคะเจลแอลกอฮอล์ให้อยู่มืออยู่หมัดแล้วก็ที่นี่คือแบบดีตรงที่มีขนมโบราณเยอะมากค่ะเบยจะถ่ายขนมโบราณให้ดูเรื่อยๆเนาะไม่ใช่เลยหรอกตัวเองอะชอบค่ะขนมโบราณดีงามมากค่ะ เพื่อนๆ ขนมดาวล้อมเดือนเว้ย ไข่ปลา น่ารักมากอ่ะ บัวลอยมันแก้ว ตาล ดีงามเนาะ ดูตะโก แล้วก็ขนมถ้วยนะ ขนมไข่ สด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  สดสดเลย ดิฉันก็จะไม่พลาดสิ่งนี้หรือเปล่านี่ ไข่เค็มสูตรโบราณดีงามมากเขาทำกันข้างหลังเลยเห็นไหม โอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ย มีความประทับใจอีก โอ้โห ข้าวหลามอบในมะพร้าวอ่อนค่ะทุกคนที่น่าซื้อไปวางที่บ้านเนาะ กรุบกริบเนาะดูดิ เพื่อนๆดิฉันเจอข้าวแช่จังหวัดปทุมธานีนะคะ ข้าวแช่รามันแค่ชุดละ70 บาทเดี๋ยวเบียร์จะซื้อไปทานนะคะ นี่เอาสักชุดหนึ่งเนาะ เพื่อนๆฉันมาเจอ กุ้ยช่ายต้นโพค่ะไส้ผักไส้เผือกเบอร์โทรเขานะอุดหนุนได้นะคะทุกคน มันเป็นความสดเลิศเลอค่ะทุกคนดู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 แป้งตรงนู้น โอ้โหอยากจะบอกว่าแม่เบียร์ชอบกินกุ้ยช่ายมาก ทำตรงนี้ตลาดที่นี่นี่ของกินเยอะนะเนี่ย30 บาทประชาชนชาวโลกดู นี่ สุดยอดค่ะทุกคนนี่คือ อีกหนึ่งร้านที่ต้องมานี้หลังจากที่เราทำบุญนะคะ ไหว้นะคะ เซียนแปะแล้วนะคะเซียนแปะโรงสีนะคะซึ่งวันนี้เราก็ได้ไปไหว้พ่อปู่แทนนะคะ ก็อย่าลืมนอกจากเดินเที่ยวตลาดแล้วดิฉันก็พาทุกคนมาอย่างที่นี่ค่ะ พอแรมเห็นไหมอะ วิว ครัวบุษบันกุ้งเผาเผาเผานะคะหน้าของครัวบุษบันจ้ากุ้งเผา นี่คือด้านในนะคะโอ้ มุงหลังคากันความร้อนสุดฤทธิ์ โต๊ะต่างเป็นไม้และเหล็กนะคะด้านใน โอ้โอ นี่นะคะการโชว์ ความเก่า ดีเนาะเขาบอกว่าด้านนอกนี่เปิด 5 โมงเย็นนะคะทุกคนก่อนที่จะกินอาหารที่เราสั่งกันนะคะนี่ก็คือนิสากรข้าวแช่รามันนะคะที่เราซื้อกันที่ตลาดตะกี้แหละมาชิมดูสิมาลองท้องนะคะ appetizer ในแบบ น่าจะอิ่มก่อนหรือเปล่ามาดูโอ้ว้าว1 2 3 4 5 6แล้วดีนี่ด้วยน่ารักเนาะที่เราไปซื้อกันตะกี้ เดี๋ยวเรามากินกัน นี่คือกุ้งแช่มะขาม ผัดเผ็ดเนื้อใบยี่หร่าค่ะ ต้มกะทิสายบัวปลาทูเพื่อนๆ โอ้ เป็น local มากนะคะ ดูสิดูสิ เพื่อนๆกินอิ่มแล้วนะ เสียงลมแบบดังมากใช่ปะนี่ ทั้งหมดนะคะ 895 บาทนะคะ 895 บาทอิ่มมากนะคะ ไม่ได้ถ่ายตอนที่รับประทานให้เพื่อนๆดูเลยนะคะ เพราะว่า รีบกินเลยค่ะ รีบกินแบบปั๊บๆๆเลยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งร้านอาหารนะ ที่มาแนะนำว่าถ้ามาเที่ยวแถวปทุมธานีมาไหว้ เซียนแปะโรงสีนะคะ ก็มาแวะทานได้ค่ะ โอเค วันนี้ฉาบฉวยไปแล้วนะ ติดตามกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ ไว้จะพาไปฉาบฉวยที่อื่นอีก บ๊ายบาย